อย่างที่เราทราบกันนะคะเหนือใต้ออกตกทั้งสองพระองค์เสด็จพระราชดำเนินโดยที่แทบจะไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเพื่อที่จะสร้างชีวิตต่อลมหายใจให้กับชาวบ้านท่านลงพื้นที่ไปเนี่ยเสด็จพระราชดำเนินไปเพื่อที่จะดูว่าในแต่ละพื้นที่เขามีอะไรนะแล้วอะไรที่สามารถสร้างชีวิตใหม่ให้กับพวกเขาได้วันนี้เราไปที่จังหวัดบุรีรัมย์คุณผู้ชมคะเป็นฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอยู่ที่อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์เห็นบอกว่าเป็นการเกษตรแบบผสมผสานตั้งเป็นชุมชนเลี้ยงหม่อนไหมค่ะ
แล้วก็บอกว่าพื้นที่ตรงนี้ครับคุณผู้ชม 2,000 ไร่ทำการเกษตรแบบผสมผสานมีทั้งคนเฒ่าคนแก่ในชุมชนได้เข้ามาทำงานสร้างรายได้แบบจุนเจือครอบครัวก็มาจากที่พระองค์ท่านมีพระราชดำริให้ก่อตั้งขึ้นวันนี้เราไปเจอกับทางด้านของนางเฮียนฮะคุณผู้ชมอายุ57 ปีแล้วนะฮะเป็นคนงานเลี้ยงหม่อนไหมก็บอกว่าตัวเองเข้ามาทำงานเลี้ยงหม่อนไหมในโครงการฟาร์มตัวอย่างของพระองค์ท่านมากว่า10 ปีแล้วซึ่งในโครงการมีการทำการเกษตรแบบผสมผสานมีรายได้ทุกเดือนวันนี้ตัวเองก็เป็นหนึ่งในนั้นสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่สร้างอาชีพให้กับคนในพื้นที่ได้มีกินมีใช้ลืมตาอ้าปากได้ วันนี้พอทราบข่าวพระองค์ท่านสวรรคต รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก หลังจากนี้จะส่งต่ออาชีพเลี้ยงหม่อนไหมให้คนในครอบครัวทำต่อไป
รู้สึก
เสียใจค่ะ
อืม
รู้สึกว่าเสียใจมากเลย
อืม
10 กว่าปีเพิ่งมาเลี้ยงไหม
เพิ่งมาเลี้ยงไหมแต่ก่อนทำอะไรยังไงบ้างอาจารย์แม่
ค่ะ แต่ก่อนปลูกผัก
อืมเป็นโครงการของพระองค์ท่านเลยใช่ไหม
ค่ะ
แล้วแม่อยู่ตรงนี้คือเราทำตรงเนี้ยเป็นอาชีพเสริมหรือว่าเป็นอาชีพหลัก
อาชีพเสริมค่ะ
เป็นอาชีพเสริมใช่ไหม
รายได้ก็วันละ150แต่ก็ขึ้นให้160แล้วค่ะ
อืม อืม
ก็เลี้ยงคนยากคนจนเนาะแกก็เลี้ยงดี
อืม อืม
ทำมาหลายปีแล้วค่ะ
อืมอย่างคนแก่ๆที่ทำงานหนักๆไม่ไหวนี่เขาก็เข้ามาทำกันในนี้ไหม
ค่ะค่ะก็สำนึกท่านว่าท่านดี
อืม
เลี้ยงพวกเรามาจนเติบ ใหญ่กว่านี้
แล้วอย่างโครงการพวกนี้นี่เราจะมีการสืบสานหรือว่าส่งต่อให้กับคนรุ่นหลังรุ่นลูกรุ่นหลานเราได้ทำไหมแม่
สงสัยจะมีมั้งพวกเด็กน้อยเขาบางคนก็อยากมาเรียนรู้แล้วเหมือนกันเลยอ่ะ
อยากมาเรียนรู้
คุณผู้ชมดูนะคะคือการสร้างอาชีพอ่ะมันสร้างตั้งแต่ศูนย์ไปจนถึง100เพราะการเลี้ยงหม่อนไหมนำไปสู่อะไรการทอผ้าไหม
อืม
แล้วในพื้นที่โอ้อย่างพื้นที่อีสานเนี่ยผ้าไหมอ่ะ
สวยมากนะ
ลวดลายสวยงามมากค่ะวันนี้อีกหนึ่งท่านคุณผู้ชมคะทางด้านของคุณพันนีคุณพันนีเนี่ยทำงานอยู่ที่โครงการส่งเสริมศิลปาชีพกระสังปลูกหม่อนเลี้ยงไหมแล้วก็ทอผ้าด้วยโครงการในพระราชดำริของพระองค์ท่านวันนี้คุณพันนีบอกว่าพระองค์ท่านเสด็จพระราชดำเนินมาที่นี่2ครั้งครั้งแรกคือปี 2536 หลังจากนั้นปี 2546 ที่ผ่านมาเนี่ยมีโอกาสได้เข้าเฝ้า แล้วก็ถวายผ้าก็คือผ้าไหมนะคะคุณผู้ชมต่อหน้าพระพักตร์หนึ่งครั้ง แล้วหลังจากนั้นก็คือทอผ้าไหมถวายพระองค์ท่านเรื่อยมา
อืม
ก็ที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับ มีอยู่มีกินมีใช้ทุกวันนี้ ก็จากโครงการในพระราชดำริ คือโอ้แล้วเยอะด้วยนะ คือสามารถบางคนทำเป็นรายได้หลักเลย และบางคนก็ทำเป็นรายได้เสริมด้วยเป็นอาชีพเสริมด้วยอะค่ะก็รู้สึกว่าซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ ไม่ใช่การสร้างอาชีพแค่คนคนหนึ่งแต่เป็นชุมชน ซึ่งสามารถเลี้ยงตัวเองเลี้ยงชุมชนขึ้นมาได้ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงส่งเสริมให้มีโครงการศิลปาชีพ แล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในโครงการนี้
ก็เสียใจค่ะเพราะว่าไม่คิดว่าจะนั่นเนาะสองครั้งค่ะ
สองครั้ง
ค่ะครั้งแรกคือเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2536 ที่โรงเรียนบ้านยางพอมาปีตอนนั้นพระองค์ก็ทรงรับสมาชิกเป็นรัฐสาวนีตอนนั้น50 รายก่อน 7 พฤศจิกายน พ.ศ. 2546 พระองค์เสด็จครั้งที่สองคือ ที่ศาลาตรงนี้ค่ะบ้านบุส่วนตัวแม่นี่ก็คือ ถวายผ้าแล้วก็ได้ซองเนาะ ซองมารู้สึกจะใส่ 6,000 บาทแล้วก็ พระองค์ให้มาเป็นไหมกันบ้านเราก็ทำการบ้านส่งคืนพระองค์ท่านใจดีมากเลยเพราะว่าพูดก็เพราะการเลี้ยงไหมนี่ก็ทำให้เรามีรายได้เพิ่มนะทับตีเป็นปีเฉลี่ยเนาะส่วนตัวแม่ก็ ประมาณ 40,000 ถึง 45,000 ต่อปี ก็คือ จะปลูกมอนเลี้ยงไหมอย่างนี้ตลอดไปเลยค่ะ ค่ะ จะทำ
คุณผู้ชมคะนี่คือสิ่งที่เป็นอัตลักษณ์ของแต่ละชุมชนส่งทอดจากรุ่นสู่รุ่น แล้วมันไม่ใช่แค่การเลี้ยงตัวเองในระยะสั้น แต่พวกนี้ก็ทำกันมาตั้งแต่ถ้ารุ่นคุณป้าป้าก็ส่งต่อให้ลูกให้หลาน
อืม
แล้วก็จะทำกันต่อไป อยู่ได้ในระยะยาวจากไหม ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมใช่ไหม
ครับ
ก็จะนำไปสู่การทอผ้าเพื่อเป็นผ้าไหมที่สวยงาม เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยในภาคอีสานนะคะอันนี้เฉพาะภาคอีสานก่อนนะจริงๆมีทุกภาคเลยโครงการในพระราชดำริที่ส่งเสริมเรื่องของผ้าไหม พระองค์ท่านเองเนี่ยก็ทรงส่งเสริมด้วยเช่นเดียวกันและพอทำขึ้นมาไม่ได้ทำเล็กๆไม่ได้ทำเล่นๆทำขึ้นมาให้เป็นอัตลักษณ์ของแต่ละชุมชนแต่ละอำเภอค่ะ
วันนี้เราไปเจอกับทางด้านของคุณประภาสรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะฮะในฐานะรักษาราชการแทนผู้ว่าสุรินทร์
ค่ะ
ท่านก็บอกว่า ทั้งสองพระองค์ท่านนะเคยเสด็จมาที่จังหวัดสุรินทร์หลายต่อหลายครั้ง เห็นมีการบอกว่าครั้งล่าสุดเนี่ย สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้เสด็จมาที่จังหวัดสุรินทร์แล้วครั้งนั้นก็ให้ช่างฝีมือด้านการทอผ้าไหม เข้ามาเฝ้าเพื่อนำเสนอผ้าไหมต่างๆเนื่องจากพระองค์ท่านเห็นว่าเมืองสุรินทร์ถือได้ว่าเป็นเมืองร้อยสีพันลายผ้าไหมสุรินทร์ ซึ่งมีการทอผ้าไหมประมาณสัก 1,600 หมู่บ้านจากทั้งหมด 2,128 หมู่บ้าน เรียกได้ว่ากว่าครึ่งเนี่ยทอผ้าไหมกันทั้งหมดเลยพระองค์ท่านก็เลยเสด็จมาแล้วก็มาเพื่ออะไรมาเพื่อส่งเสริมช่างทอผ้าไหมให้ทุกหมู่บ้านได้ทอผ้าไหมออกมาเพราะอะไรฮะคุณผู้ชมถ้าเรารู้เนาะเราดูตั้งแต่เด็กๆแล้วไม่ว่าจะเป็นข่าวในพระราชสำนักหรือสารคดีต่างๆ พระองค์ท่านเองตั้งศูนย์ศิลปาชีพในหลากหลายจังหวัดศูนย์หลักใหญ่คือศูนย์ศิลปาชีพบางไทรที่อยุธยาและท่านก็บอกเสมอว่า
ค่ะ
ศิลปวัฒนธรรมมันมักจะเลือนหายไปตามกาลเวลาพระองค์อยากที่จะอนุรักษ์และสืบสานเอาไว้หนึ่งในนั้นก็คือเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของคนไทยก็คือผ้าไหมไทย ในจังหวัดสุรินทร์มีลวดลายที่สวยงามรวมไปถึงลายพื้นเมืองด้วยซึ่งพระองค์ท่านก็เป็นผู้นำในการสวมใส่ผ้าไหมไทยแล้วชุดไทยพระราชทานอีกด้วย วันนี้ที่บริเวณศูนย์ศิลปาชีพอีสานใต้ที่ตั้งอยู่ตรงข้ามศาลากลางสุรินทร์มีโอกาสรวบรวมผ้าไหมของแต่ละจังหวัดในพื้นที่ภาคอีสานใต้ ประจำอยู่แต่ในละอาคารที่พระองค์ท่านเคยเสด็จมาเยี่ยมเยือนแล้วก็ชื่นชมผ้าไหมของอีสานใต้ว่าเป็นผ้าไหมที่สวยมากจริงๆแล้วพระองค์ก็มีการเอาผ้าไหมของอีสานใต้ไปตัดเป็นฉลองพระองค์หลายต่อหลายครั้งหลายต่อหลายโอกาส
พระพันปีหลวงนะครับท่านได้เสด็จจังหวัดสุรินทร์หลายครั้งและทุกครั้งท่านก็จะได้ผู้ช่างผู้มีฝีมือในการทอผ้าไหมได้เข้าเฝ้านะครับในการนำเสนอผ้าไหมต่างๆรวมทั้งได้รับรางวัลผ้าไหมด้วยได้เข้าเฝ้าที่สุรินทร์นี้เป็นเมืองร้อยสีพันลายผ้าไหมสุรินทร์ของเรามี 2,128 หมู่บ้านทอผ้าไหมประมาณ 1,600 หมู่บ้านพูดง่ายๆว่าไปทุกหมู่บ้านก็จะได้เห็นผ้าไหมโดยการส่งเสริมของพระองค์ท่านนะครับให้ ช่างทอผ้าไหมพื้นบ้านเนี่ยได้ทอผ้าไหมออกมาแล้วมีการพัฒนาลวดลายที่สวยงามรวมทั้งลายพื้นเมืองด้วยแล้วก็ท่านก็ทรงเป็นผู้นำในการ สวมใส่ผ้าไทยผ้าไหมนะครับแล้วก็เป็นการดีไซน์ผ้าไหมต่างๆรวมทั้งชุดไทยพระราชทานด้วยเยี่ยมอาคารของแต่ละจังหวัดซึ่งก็จะมีผ้าไหมมากมายของแต่ละจังหวัดซึ่งแต่ละจังหวัดเขาก็จะมีลายประจำจังหวัดของเขานะครับเป็นลายอัตลักษณ์ของจังหวัดนะครับคือนั่นคือเพื่อพระเมตตา ของพระองค์ท่านที่ได้ส่งเสริมผ้าไทยผ้าไหมพื้นบ้านผ้าไหม สุรินทร์ของพวกเราได้เป็นที่แพร่หลายปัจจุบัน
คุณผู้ชมคะทำให้ผ้าไหมสุรินทร์ได้เป็นที่แพร่หลายมาจนถึงปัจจุบันด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านวันนี้ไปเจอคุณยายท่านหนึ่งที่ศรีสะเกษยายตุ้มค่ะอยู่ภูสิงห์บอกแล้วว่าทุกจังหวัด เราก็จะมีเรื่องเล่าถึงทั้งสองพระองค์อยู่เสมอยายตุ้มบอกว่าครั้งหนึ่งเคยเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเมื่อปี 2537 แล้วยายบอกจำได้เลยในตอนนั้นได้รับเสด็จใกล้ชิดทรงมีพระปฏิสันถานด้วยไม่ถือพระองค์ตรัสอย่างเป็นกันเองคุณผู้ชมชาวบ้านน่ะนึกออกใช่ไหมใครจะไปคิดว่าจะได้มีโอกาส เห็นบอกว่าคุณยายได้จับพระหัตถ์พระองค์ท่านนะคะตอนที่ได้ถวายผ้าไหมซึ่งยายทอเองกับมือถวายพระองค์ท่านได้รับคำชมว่าผ้านั้นสวยงาม คุณยายบอกตอนนั้นกราบบังคมทูลพระองค์ท่านไปว่ายังไม่สวยเลยอยากจะทำให้สวยกว่านี้ สมเด็จพระพันปีหลวงตรัสกลับมาว่าสวยแล้วเราบอกว่าสวยก็สวยห้ามเถียงนี่คือภาพที่ตราตรึงอยู่ในหัวใจของยายตุ้มจวบจนถึงทุกวันนี้แล้วยายบอกว่าโครงการพระราชดำริที่อำเภอภูสิงห์คือลมหายใจของชาวบ้านค่ะทุกวันนี้ได้ต่อยอดอาชีพแล้วก็ประกอบอาชีพมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
โอ้ยเสียใจแห้งอย่างของ เสียใจแห้ง นอนบ่หลับเมื่อคืนดีใจแห้ง ดีใจแห้ง
เป็นเกียรติ
เป็นเกียรติแห้งโอ้ยยังอยู่ใน ชั่วโมงเฮือนเลยเนี่ย
ภาพวันที่เข้าเฝ้าชัดเจนเลยไหม
ชัดเจน
รอยยิ้ม
โอ้ย
พระองค์ท่าน
ดีโพดล็อกหัวยังดีโพด
พระองค์ท่านยิ้มสวย
แล้วเดินให้เบิ่ง
พระองค์ท่านยิ้มสวยไหม
แย่สวย
เป็นยังไงบ้างบรรยากาศวันนั้น
หวานดีแล้วจักสิว่าจังไดอบอุ่นแห้ง ดีแห้ง ม่วนตัดมันก็ถาม อยู่กับใครมีกับลูกมีกี่คนจังสันสิแม่ก็เว้าให้ฟังหมดจับมือได้เว้าอีหลีเพิ่นกันเว้ากับ แม่นี่จนตลอด
ไม่ทรงถือพระองค์เลย
บ่เพิ่นบ่ถือว่าเพิ่นเป็นอย่างนี้ มีแต่ทอผ้าไหมส่งเพิ่นตลอด
อืม
เดือนหนึ่งสองเที่ยสองเที่ย
แม่ว่าอาชีพโครงการของท่านดีไหม
ดี ดีมาก
ช่วยชาวบ้านได้เยอะไหมแม่
ได้มาเยอะ
นี่ค่ะเจ้าของฝีมือทอผ้าไหมเข้าวังยายที่ศรีสะเกษนะคะแล้วยายบอกว่าชาวบ้านแถวนี้เขาก็ทอผ้าไหมเป็นอาชีพกันทั้งนั้น
นี่ฮะคุณผู้ชมผ้าไทย ของประเทศไทยมีหลากหลายลวดลายมากและแต่ละถิ่นเองก็เป็นอัตลักษณ์ของแต่ละจังหวัด แต่พระองค์ท่านสายพระเนตรอันยาวไกลมองเห็นว่าแต่ละลายแต่ละผืนเนี่ยถ้าไม่มีคนอนุรักษ์รักษาเอาไว้คนที่ทอผ้าก็จะเริ่มแบบแก่ชราเข้าไปทุกวันทุกวันนะฮะคุณผู้ชมเข้าใจไหมฮะและถ้าไม่มีคนมาสืบสานหรือสานต่อลายผ้าไหมที่เป็นอัตลักษณ์ของประเทศไทยมันก็จะหายไปตามกาลเวลาพระองค์ท่านก็เลยบอกว่านี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะใส่เองก็มาเป็นฉลองพระองค์ในหลากหลายชุดมากๆแล้วก็เรามักจะเห็นในแต่ละโอกาสในข่าวในพระสำนักเนาะว่าพระองค์ท่านก็ทรงฉลองพระองค์ที่เป็นผ้าไทยและสวยงามมากๆจริงๆวันนี้ฮะคุณผู้ชมล่าสุดเห็นบอกว่าพิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ร่วมน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านเปิดให้ประชาชน เข้าชมฟรีนะฮะคุณผู้ชมพิพิธภัณฑ์ผ้าในพระบรมมหาราชวัง แล้วบอกว่าจะเปิดให้เข้าชมฟรีตั้งแต่วันจันทร์วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป เชิญชวนทุกท่านนะฮะเข้าไปรับชมความงดงามของฉลองพระองค์ของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพร้อมกับเรียนรู้พระราชกรณียกิจด้านศิลปะวัฒนธรรมการอนุรักษ์หัตถศิลป์ไทยและการพัฒนาอาชีพของราษฎร จากนิทรรศการในพิพิธภัณฑ์ผ้าชุดไทยจากราชสำนักสู่ราชนิยม จัดแสดงฉลองพระองค์ชุดไทยพระราชนิยมทั้ง8แบบของพระองค์ท่านแบบจริงเลยนะฮะที่พระองค์ท่านสวมใส่ จัดแสดงฉลองพระองค์แบบสากลตัดเย็บจากผ้าไทยตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2503 ถึง 2543 ในงานต่างๆสถิตในดวงใจตราบนิจนิรันดร์แล้ววันนี้ก็เปิดให้ประชาชนเข้าชมฟรี ใครที่เข้าไปลงนามในศาลาสหไทยสมาคมก็เข้าไปชมได้ที่พิพิธภัณฑ์ผ้าเพราะอยู่ในบริเวณของพระบรมมหาราชวังเหมือนกัน และนี่คือฉลองพระองค์นะฮะตัวอย่างฉลองพระองค์หนึ่งในฉลองพระองค์ที่พระองค์ท่านสวมใส่จริงๆแล้วทำมาจากผ้าไทยที่ท่านเดินทางไปในถิ่นทุรกันดารต่างๆ ภาพชินตาที่เราเห็นคือในหลวงรัชกาลที่9ไปดูเรื่องถนนไปดูเรื่องน้ำไปดูเรื่องป่าไม้ต่างๆเราจะไป บำบัดทุกข์บำรุงสุขของพี่น้องประชาชนยังไง ในฝั่งของพระองค์ท่านคือ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงท่านก็เสด็จไปยังชุมชนต่างๆเข้าไปดูทุกข์สุขของประสบกนิกรเข้าไปดูว่ามี อาชีพทำกินอะไรบ้างไหมถ้ามีผ้าไหนทอมาสิแล้วพระองค์ท่านก็รับซื้อแล้วมาตัดเป็นฉลองพระองค์ที่สวยงามจริงๆ
เป็นสตรีที่ได้รับการยกย่องว่าแต่งกายดีที่สุดในโลกท่านหนึ่งคุณผู้ชมคะและเมื่อฝ่าพระบาทเหยียบย่างลงไปในพื้นที่ไหนคือการปลูกฝังเมล็ดพันธุ์ให้เติบโตขึ้นมาเช่นทุกวันนี้